สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เปิดชีวิตแนท อนิพรณ์ยอมใช้ชีวิตวันละ ห้า บาท ขายสมบัติยื้อบ้าน ใช้เงินวันละ ห้า บาท ทุ่มเงินเก็บยื้อบ้านแทบไม่เหลือ เปิดชีวิตแนท อนิพรณ์ยอมชดใช้ภาระหนี้เจ็ดหลักแทนแม่ หอบตายายกลับบ้านเกิด เรียกได้ว่าชีวิตไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบสำหรับนางเอกสาวแนท อนิพรณ์เจ้าของตำแหน่ง Miss Universe Thailand ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ล่าสุดได้มาเปิดใจย้อนเล่าชีวิตสุดลำบากผ่านรายการ Club Friday Show โดยพี่ชอตสายทิพย์ได้เผยคลิปสัมภาษณ์สั้นๆ พร้อมระบุว่าแนท อนิพรณ์ชีวิตต้องมารันทดใช้เงินวันละ ห้า บาท ตอนเข้ามากรุงเทพใหม่ๆ ซึ่งแนท อนิพรณ์ย้อนเล่าว่าแบบนี้เรียกว่าสู้ชีวิตหรือเปล่า เพราะทำแบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆ คือการปลูกผักกินเองออกกำลังกายเพราะจะได้ไม่สบาย ไม่ไปโรงพยาบาล แล้วต้องเสียเงิน ที่เข้ากรุงเทพใหม่ๆ หนูมีกระปุกออมสินที่หนูเก็บไว้ที่บ้านตั้งแต่เด็กๆ คำนวณแล้วเงินในกระปุกออมสินมันต้องใช้จ่ายวันละ ห้า บาท ไม่เกิน เจ็ด บาท มันถึงจะอยู่ได้หนึ่งเดือน หมูยอชิ้นละ ห้า บาทแล้ว เพื่อนหนูเขาก็ปลูกข้าวมาแล้วก็กินน้ำกินอะไรเอา โอ้ยชีวิตอย่างมาลันทดแต่ว่า นางเอกดีกรีนางงาม แนท อนิพรณ์เฉลิมบูรณวงศ์เปิดใจทั้งน้ำตาสุดดีใจ บ้านที่ซื้อให้ตากับยาย ไม่ถูกยึดแล้ว แลกกับเงินหมดบัญชีเคลียร์กับเจ้าหนี้แล้ว ก่อนหน้านี้เคยร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจสำหรับนางเอกดีกรีนางงาม แนท อนิพรณ์เจริญบูรณวงศ์เจ้าของตำแหน่ง Universe Thailand ปี สองพันสิบห้า เมื่อต้องมาชดใช้หนี้ที่ไม่ได้ก่อและแก้ปัญหาบ้านที่ซื้อของตายายกำลังจะถูกยึด โดยเจ้าตัวก็สู้สุดใจ ทำงานตัวเป็นเกลียวเพราะห่วงความรู้สึกของตากับยาย จึงอยากได้บ้านคืนล่าสุดแนทหลั่งน้ำตาอีกครั้ง แต่เป็นน้ำตาแห่งความดีใจ เปิดใจกับทางวันบันเทิงว่าไกล่เกลี่ยสำเร็จบ้านไม่ถูกยึดแล้ว พร้อมขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ แนทเองก็มีเป้าหมายว่าจะจ่ายเท่านี้ ถ้าสมมุติว่าไม่รับก็ไม่เป็นไรก็ยึดบ้านไปได้เลยเพราะแนทเองไม่สามารถผ่อนบ้านและชำระหนี้ไปได้ นี่ก็ประมาณเกือบสองล้านค่ะ แต่ว่าก็มีในส่วนของก่อนหน้านี้ที่เราเสียไปแล้ว อาจจะเป็นส่วนของการไม่ขอลงดีเทลแล้วกันนะคะ เพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก ส่วนที่แนทจ่ายไปก็เกือบเกือบหกแสน รวมค่าอื่นๆ ก็ยังไม่รวมเคสอื่นๆที่เราเสียมาก่อนหน้านี้ เราก็พูดในมูลความเป็นจริงว่าก็สุดแล้ว คนภายนอกจะเข้าใจว่าการเป็นนักแสดงจะมีเงินเยอะๆ แต่แนทก็อธิบายทางฝั่งเจ้าหนี้ เขาก็เปิดใจมากๆและรับฟัง เราก็บอกเขาเพื่อไม่ให้เขาคิดว่าเราเอาเปรียบ เราเองก็สุดๆแล้ว พอถูกถามว่าหลังจากนี้เตรียมจะทำข้อตกลงอะไรกับแม่ไหม ในส่วนตรงนี้ในอนาคตมีแน่นอนค่ะ ก็คิดในใจว่ามีสองช้อย ช้อยแรกก็เงินหมดบัญชีแล้ว ถ้าเขาไม่เอาแล้วถูกยึดบ้านก็ไม่เป็นไร ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ